กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการเจาะประเด็นนะคะ อย่างที่เกริ่นไว้ช่วงที่แล้วนะคะ ว่าช่วงนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของปัญหาและมาตรการในการดูแลเฝ้าระวังเรื่องของปัญหายาเสพติดค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นปัญหาที่สำคัญในพื้นที่ของกรุงเทพมหานครนะคะ ต้องพูดคุยกับท่านผู้เอ่อท่านโฆษกกันต่อนะคะ ว่าเรื่องของปัญหายาเสพติดเรามีมาตรการในการเฝ้าระวังยังไงบ้างคะท่านคะ
วันนี้กรุงเทพมหานครมีเรื่องของอาสาสมัครเฝ้าระวังภัยยาเสพติดในชุมชน
ค่ะ
ที่เป็นนโยบายสำคัญของท่านผู้ว่า เพราะเนื่องจากว่า เรื่องของกล้อง ซี ซี ที วี เราคุยไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยกล้องพูดไม่ได้แต่คนพูดได้
อืม
นะครับฉะนั้นเนี่ยและสิ่งที่สำคัญที่สุดเรื่องยาเสพติดมันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคน
ค่ะ
นะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นคนกลุ่มเสี่ยงก็คือเยาวชนลูกหลานของพี่น้องประชาชนในชุมชนนะครับ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับการแพร่ระบาดของยาเสพติดในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยต้องยอมรับว่าสัดส่วนเปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ในชุมชนค่อนข้างมากนะครับฉะนั้นอาสาสมัครเฝ้าระวังภัยยาเสพติดในชุมชนเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นแล้วก็สำคัญและการขับเคลื่อนของอาสาสมัครในการเข้า
ค่ะ
พื้นที่ชุมชนซึ่งเขาเป็นคนในชุมชนอยู่แล้วเขาจะรู้ว่าปัญหาเรื่องยาเสพติดในชุมชนของเขาอยู่อย่างไรมีอยู่ตรงไหนอย่างไรบ้าง
ค่ะ
รวมถึงวิธีการนะครับการแก้ปัญหาด้วยการ
ค่ะ
อาสาสมัครเนี่ยนอกจากเขาไปเห็นปัญหาแล้วเขาอาจจะเข้าไปเขาเรียกอะไร ขอความร่วมมือเข้าไปในการที่จะ
อืม
กันกลุ่มเสี่ยงออกมานะครับหรือแม้กระทั่งการที่จะนำเสนอข้อมูลเหล่านี้สู่ส่วนที่ต้องรับผิดชอบแก้ไขทั้งในเรื่องของการป้องปรามทั้งในเรื่องของการใช้มาตรการทางกฎหมายทั้งในเรื่องของการที่จะ
ค่ะ ค่ะ
อบรมนะครับหรือให้ความรู้ต่างๆฉะนั้นเนี่ยวันนี้นะครับต้องเรียนว่า ได้รับคำชมมากเหมือนกันเรื่องของอาสาสมัครเฝ้าระวังภัยยาเสพติดในชุมชนแต่ว่าสิ่งที่จะต้องทำต่อเนื่องกับเรื่องนี้ก็คือว่า
ค่ะ
เรื่องของการดูแลอาสาสมัครนะครับ
อืม
ณขณะนี้เนี่ย ในเรื่องของการที่จะดูแลอาสาสมัครที่จะเป็นคนปฏิบัติการในพื้นที่ชุมชนเนี่ยนะครับก็ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับทั้ง
ค่ะ
ในสำนักพัฒนาสังคมนะครับที่ดูแลก็กำลังดูเรื่องนี้กันนะครับว่าในเรื่องของ
ค่ะ
การที่จะให้ขวัญกำลังใจกับผู้ปฏิบัติงานซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกรุงเทพมหานครเองเรามีเรื่องของอาสาสมัครค่อนข้างมากนะครับเรามีเครือข่ายอาสาสมัครอยู่ค่อนข้างมากแต่ละเรื่องบางทีอสส
ค่ะ
นะครับอาสาสมัครสาธารณสุขนะครับที่อยู่ในพื้นที่ก็มีก็จะทำงานประสานกันกับอาสาสมัครเฝ้าระวังภัยยาเสพติดในชุมชนหรือบางทีก็เป็นคนคนเดียวกันนะครับซึ่งซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับผมเรียนว่าความเข้มแข็งของกรุงเทพมหานครที่เราพูดกันเรื่องความยั่งยืนในนโยบายต่างๆเนี่ยภาคประชาชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนี่คืออย่างน้อยที่สุดครึ่งหนึ่งของความสำเร็จที่เราก้าวเดินไปได้นะครับก็ต้องขอบพระคุณนะครับอาสาสมัครทั้งหมดนะครับที่วันนี้เรามีจำนวนหลายพันคนนะในทั่วกรุงเทพมหานครในการที่เขาขับเคลื่อนการแก้ปัญหาผมเองได้มีโอกาสไปร่วมกิจกรรมนะครับกับอาสาสมัครเฝ้าระวังเฝ้าระวังภัยยาเสพติดในชุมชนในหลายครั้งนะครับก็จะเห็นว่าความมุ่งมั่นตั้งใจเขามีสูง
ค่ะ อืม ค่ะ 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 อืม
แล้วก็บางบางพื้นที่เขาทำก่อนที่กทมจะมีโครงการนี้เขาก็ทำหน้าที่เหล่านี้อยู่แล้วฉะนั้นพอเราทำโครงการนี้ก็สอดรับกับสิ่งที่เขาทำอยู่เดิมก็
ค่ะ
สามารถจะเกื้อหนุนกันไปได้เลยนะครับอย่างนี้เป็นต้น แล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับผมคิดว่าเรื่องของผู้เสพนะครับเรื่องของผู้ค้าเนี่ยแน่นอนต้องใช้มาตรการอย่างเข้มข้นทางกฎหมายจัดการอยู่แล้วนะครับซึ่งวันนี้ก็ต้องถือว่ารัฐบาลเองก็นะครับทำงานประสบความสำเร็จค่อนข้างมากกรุงเทพมหานครในฐานะที่เป็นองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเราไม่มีอำนาจในเรื่องของการที่จะใช้มาตรการทางกฎหมายแต่เรามีอำนาจในเรื่องของการที่จะป้องปรามหรือรณรงค์ขอความร่วมมือจากภาคส่วนต่างๆรวมถึงการที่จะนำข้อมูลเหล่านี้ส่งกับส่วนที่เกี่ยวข้องที่สามารถจะใช้มาตรการทางกฎหมายได้
ค่ะ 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 อืม
นะครับซึ่งผมเรียนว่าเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ต้องทำต่อเนื่องนะครับไม่สามารถที่จะเอ่อเขาเรียกอะไรเบาได้เลยหรือแผ่วได้เลยนะครับต้องขับเคลื่อนอย่างอย่างเข้มแข็งเพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยความเข้มแข็งของสังคมความเข้มแข็งของชุมชนที่เราอยากเห็นให้มันเกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยกระดุมเม็ดแรกที่ต้องกลัดคือเรื่องนี้
ค่ะ ค่ะ อืม
ทำอย่างไรที่จะให้ชุมชนปลอดภัยจากยาเสพติดโดยเฉพาะคนที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดเนี่ยเป็นเยาวชนทั้งนั้นเป็นคนที่จะต้องเป็นอนาคตของสังคมเป็นอนาคตของประเทศชาติทั้งนั้นฉะนั้นถ้าเราไม่สามารถจะดูแลแล้วสร้างความปลอดภัยให้กับเยาวชนลูกหลานของเราได้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ต่อไปสังคมของเราอย่าไปหวังเรื่องความเข้มแข็งมันก็คือความอ่อนแอท้ายที่สุดมันก็คือความล่มสลาย
อืม
ครับ
อย่างในเรื่องของจิตอาสาที่เขามาด้วยใจมาเป็นอาสาสมัครชุมชนเนี่ยค่ะท่านโฆษก ท่านมองว่ามันมีจำนวนที่มากน้อยเพียงพอใช่ไหมคะเพียงพอกับการดูแลเฝ้าระวัง
คือคือผมว่าอาสาสมัครเนี่ยเราคงไม่สามารถจะอีเวนต์เบรกได้บอกจำนวนสุดท้ายได้คือต้องเปิดรับอยู่ตลอดเวลา
อืม ค่ะ
ถามว่าวันนี้เนี่ยเราอยากมีอาสาสมัครเป็นแสนคนนะครับเรื่องยาเสพติดก็อยากได้เป็นแสนคนนะครับเรื่องทุกเรื่องนะเพราะว่าในเรื่องของการที่จะช่วยกันดูแลนะครับบริหารจัดการสังคมกรุงเทพมหานครเนี่ยเรามีประชากรอยู่สิบกว่าล้านคนสิบเอ็ดถึงสิบสองล้านคนที่อยู่ในกรุงเทพมหานครถึงแม้ว่าจะมีทะเบียนราษฎร์อยู่นะทะเบียนบ้านอยู่แค่ห้าล้านหกแสนคนก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยคนสิบ สิบเอ็ดถึงสิบสองล้านคนมาจากภูมิลำเนาที่มีความแตกต่างกันทั้งเรื่องกายภาพมีพื้นฐานต่างกันผมเคยพูดอยู่ตลอดเวลาว่ากรุงเทพมหานครเนี่ยมีความแตกต่างกันชนิดฟ้ากับเหว
ค่ะ
คนที่รวยที่สุดก็อยู่ที่กรุงเทพมหานครคนที่จนที่สุดก็อยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ที่นอนใต้สะพานนะครับเราก็เห็นที่รวยอยู่คฤหาสน์หลังใหญ่โต เป็นร้อยล้านพันล้านเราก็เห็น
ค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยนี่คือสิ่งที่ เขาเรียกอะไรบริบทของกรุงเทพมหานครฉะนั้นเนี่ยการจัดการการแก้ปัญหาเนี่ยเราโฟกัสไปที่กลุ่มนี้ก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะ
ค่ะ
cover หรือมันจะครอบคลุมทุกกลุ่ม
อืม
นะครับในเรื่องนี้เอาคนกลุ่มนี้ในเรื่องนี้เอาคนกลุ่มนี้ซึ่งก็ต้องดูว่ามิติของปัญหาในแต่ละเรื่องในแต่ละกลุ่มคนนั้นก็จะมีความแตกต่างฉะนั้นเวลาเราคิดนโยบายเนี่ยนะครับมันไม่สามารถจะคิดนโยบายหนึ่งเรื่องจะได้กับคนทุกกลุ่มเว้นแต่ว่านโยบายที่เป็นเรื่องภาพรวมจริงๆเช่น
ค่ะ อืม
เรื่องการดูแลความปลอดภัยกล้อง ซี ซี ที วี อย่างเงี้ยเป็นเรื่องของภาพรวมนะครับเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นคนจนคนรวยคนชั้นกลางคนเป็นมหาเศรษฐีก็ต้องการที่จะให้เห็นความปลอดภัยของตนเองนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับ
ค่ะ ค่ะ อย่างนอกจากอาสาสมัครชุมชนที่จะมาเฝ้าระวังแล้วยังเรายังมีมาตรการหรือว่านโยบายอื่นๆที่เสนอเข้าไปอีกไหมคะท่านในเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดอะ
คือวันนี้การทำงานเป็นการทำงานคู่ขนานนะครับวันนี้เนี่ยอาสาสมัครเรามีอพปรนะครับที่อยู่ในพื้นที่ปฏิบัติการในเรื่องของภาคสนามมีอสสนะครับ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นสามพัน กว่าคนอาสาสมัครสาธารณสุขนะครับในพื้นที่นะครับมี
ค่ะ
อาสาสมัครเฝ้าระวังภัยยาเสพติดเนี่ยนะครับประมาณสัก เจ็ดพัน คนนะครับที่วันนี้ผ่านการอบรมเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะครับผมคิดว่าเรื่องที่จะต้องดำเนินการก็คือว่าต้องการนะครับณขณะนี้ก็คือความร่วมมือ
อืม
จากภาคประชาชนกับทุกเรื่องกับทุกนโยบายกับทุกโครงการของกรุงเทพมหานครที่เรานั่งคุยกันมาเกือบหนึ่งชั่วโมงเนี่ยเป็นบางส่วนเท่านั้นนะครับแต่ทั้งหมดเราจะเห็นว่าทุกส่วนที่เราคุยกันมาทั้งหมดเนี่ยเราอยากได้ความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนนะครับที่จะมาร่วมบางทีท่านอาจจะร่วมในการให้ข้อมูล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร่วมในการสนับสนุนร่วมแม้กระทั่งการให้กำลังใจ
อืม
ผู้ที่เขาปฏิบัติงานในฐานะอาสาสมัครในแต่ละเรื่อง
ค่ะ
เพราะว่าบางทีคนเป็นอาสาสมัครเนี่ยนะไม่บางทีอ่ะคนเป็นอาสาสมัครเขาไม่ได้ต้องการอะไร เขาต้องการกำลังใจ
อืม
นะครับเขาต้องการรอยยิ้มเขาต้องการความร่วมมือจากพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่ผมคิดว่ามันเป็นหัวใจนะครับแต่ว่าบางครั้งเนี่ยนะครับผมจะพูดในหลายโอกาสที่ได้มีโอกาสไปพูดแม้กระทั่งคนเป็นผู้นำชุมชน
ค่ะ
นะครับเขาบอกว่าอย่าว่าแต่คำชมเลยอย่าว่าแต่คำขอบคุณ นะครับไม่มีแม้กระทั่งรอยยิ้มที่จะให้เขาอย่างเงี้ยนะครับแล้วเวลาเขาทำอะไรผิดสักเรื่องหนึ่งเนี่ย
อืม ค่ะ
พูดจนกระทั่งอีกสิบเรื่องที่เขาทำดีมาตลอดเนี่ยมันไม่มีอะไรเหลือเลยผมก็บอกว่าต้องอดทน
อืม อืม ค่ะ
เพราะว่าคนที่เราตัดสินใจมาทำงานสังคมมาทำงานส่วนรวมนะครับหรือมาเป็นผู้บริหารท้องถิ่นที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนอะไรก็ตามเนี่ยสิ่งที่เหล่านี้มันเป็นเรื่องปกติแล้วผมเชื่อว่าถ้าเราก้าวผ่านสิ่งเหล่านี้ไปได้คำวิพากษ์วิจารณ์คำตำหนิติติงถ้านะครับผมคิดว่าสุดท้ายมันจะคือความสำเร็จคนเราเนี่ยกว่าที่จะเขาจะเข้าใจนะครับเพราะบางทีใจเขาปิดกั้น
อืม ค่ะ
ที่จะไม่เปิดรับกับอะไรเลยนะครับเราต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าถึงที่สุดในสิ่งที่เขาคิดสิ่งที่เขาเชื่อสิ่งที่เขาลบมาตลอดไม่ใช่
อื
เพราะสิ่งที่เราทำมันคือความมุ่งมั่นและความปรารถนาดีกับชุมชนกับสังคมกับพี่น้องประชาชน
ค่ะ ในส่วนของตัวอาสาสมัครเองถ้าเกิดว่าคนในชุมชนอยากจะไปเป็นก็คือสามารถเข้าไปดำเนินงานได้เลยเหรอคะท่านโฆษกคะหรือว่า
สามารถที่จะประสานกับทางสำนักงานเขตได้นะครับสำนักงานเขตในพื้นที่ท่านไปสมัครได้นะครับว่าท่านสนใจเรื่องอะไรที่จะเป็นอาสาสมัครในกลุ่มไหนนะครับแต่ว่าเขาก็จะมีช่วงเวลาของการเปิดอบรมเขาอยู่ท่านอาจจะไปลงชื่อไว้ก่อนได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืมก็เรียกว่าไปลงชื่อไว้ก่อนแล้วเราก็จะมีการเปิดอบรมในหลักสูตรต่างๆที่ทางกรุงเทพมหานครวางไว้
ครับ ครับครับ ครับแต่ครับแต่แต่ว่าก็ต้องเรียนว่าไม่เพียงพอนะครับอยากจะได้เพิ่มมากๆ
ทีนี้ในส่วนของมาตรการต่างๆค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าแค่เพิ่มในจำนวนของพี่น้องประชาชนที่ตัดสินใจจะมาเป็นอาสาสมัครในแต่ละเรื่องเนี่ยผมว่าท่านผู้ว่าท่านก็มีความสุขแล้วเพราะนี่คือสิ่งที่เป็นจิตสาธารณะที่เราอยากจะเห็นมากในสังคมณขณะนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ในอนาคตล่ะคะท่านโฆษกคะเราเรื่องของมาตรการด้านความปลอดภัยทางกรุงเทพมหานครเองวางแผนที่จะดูแลหรือว่ามีมาตรการในอนาคตที่จะต่อยอดในการดูแลพี่น้องประชาชนยังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าในส่วนที่เป็นซอฟต์แวร์ส่วนที่เป็นอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยเราแทบจะครบนะ
ค่ะ
เพียงแต่วันนี้สิ่งที่จะต้องทำต่อเนื่องก็คือการเชื่อมภาคีเครือข่ายต่างๆนะครับที่เราบอกว่าที่คุยกันเมื่อสักครู่ว่ากล้อง
อืม
ซี ซี ที วี เนี่ยเราเชื่อมกับเอกชนนะครับหรือแม้กระทั่งเครือข่ายอาสาสมัครที่มีอยู่ณขณะนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
เราจะเชื่อมกับเครือข่ายอาสาสมัครกลุ่มอื่นๆได้ไหม
ค่ะ
ที่มีอยู่ณขณะนี้นะครับแล้วก็ภาคประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมกันมากๆแล้วก็สิ่งที่มากไปกว่านั้นก็คือว่าการสร้างจิตสำนึกร่วมกัน
อืม ค่ะ
นะครับในการที่จะถือว่าสังคมนี้เป็นของเราทุกคนที่ต้องช่วยกันดูแลฉะนั้นเนี่ยไอ้คำบอกว่าเฮ้ยไม่ใช่เรื่องของเราเราไม่สนใจบางทีไม่ใช่เรื่องของเราเนี่ยนะครับถ้าเราสนใจมันจะคือความปลอดภัยของตัวเราผมยกตัวอย่างง่ายๆนะบ้านข้างๆถูกมิจฉาชีพมาขโมยเรารู้ว่าติดกันเราก็ไม่แจ้งตำรวจ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
นะเพราะว่ามันไม่ใช่บ้านเรามันเป็นแล้วเราก็ไม่ได้รู้จักถึงแม้จะรู้ว่าติดกันชุมชนเมืองเป็นอย่างนี้ครับไม่คุยกันไม่มีปฏิสัมพันธ์กัน
ค่ะ
ไม่สนใจกันไม่ใส่ใจกันนะครับไม่ดูแลกัน เหตุเกิดข้างบ้านก็ไม่แจ้งตำรวจ
ค่ะ
นะครับไม่ช่วยเขาป้องปรามเหตุวันดีคืนร้ายก็จะมาเกิดกับตัวคุณเอง
อืม
ฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมคิดว่าไอ้การสร้างจิตสำนึกร่วมในการที่จะอยู่ร่วมกันพูดถึงตรงนี้บางทีมันต้องย้อนกลับไปเรื่องของวิถีไทยในสมัยก่อนผมคิดว่าสังคมเราเนี่ยอยู่กันแบบ
ค่ะ ค่ะ
ดูแลกันทั้งชุมชนดูแลกันทั้ง
ใช่ ค่ะ
สังคมใครที่มาจากต่างจังหวัดเนี่ยนะครับผมอาจจะไม่ใช่อยู่ต่างจังหวัดหน้าตาผมเด็กเทพนะ
ค่ะ
คือต้องเรียนว่าต่างจังหวัดเนี่ยแต่ว่าบ้านผมเนี่ยก็จะมีวิถีแบบต่างจังหวัด
อืม
ฉะนั้นเราจะมีลูกหลานดูแลกันในชุมชนนะครับบ้านนี้สามารถที่จะดุลูกหลานบ้านอื่นได้นะครับแต่คนเดี๋ยวนี้หรือสังคมสมัยใหม่เนี่ยเขาไม่ไม่มีสิ่งเหล่านี้ครับฉะนั้นเนี่ยไอการที่จะดูแลเฝ้าระวังภัยเรื่องยาเสพติดแม้กระทั่งเรื่องยาเสพติดยกตัวอย่างง่ายถ้าไปบอกว่าเอ๊ะดูแล้วเนี่ยลูก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ของคุณเนี่ยน่าจะมีเกี่ยวข้องกับยาเสพติดได้เห็นเดินกับคนนั้นคนนี้
ค่ะ
พ่อแม่แทนที่จะ ไปเรียกลูกมาคุยมาสอบมาถาม
อืม
กลายเป็นไปโกรธคนที่มาบอก หาว่าไปกล่าวหาลูกเขา
ค่ะ
นี่คือสิ่งที่มันเป็นเรื่องอะไร วิธีคิดของยุคปัจจุบันเนี่ยซึ่งผมคิดว่าไอการรณรงค์และการที่จะช่วยกันดูแลสังคมร่วมกันเนี่ยนะครับเป็นเรื่องที่มีความสำคัญที่จะช่วยสร้างความยั่งยืนในเรื่องของความปลอดภัยได้ครับ
ค่ะ ใช่ อย่างที่ท่านย้ำตลอดนะคะ เรื่องของการร่วมมือกันจากทุกภาคส่วน แล้วก็จิตสำนึกร่วมกันนั่นเอง เรียกว่าวันนี้นะคะ เต็มอิ่มจริงๆ หนึ่งชั่วโมงนะคะ กับเรื่องราวของมาตรการแล้วก็นโยบายต่างๆนะคะ ที่ทางกรุงเทพมหานครได้ดำเนินการเพื่อพี่น้องชาวกรุงเทพมหานครค่ะ วันนี้นะคะ ต้องขอบพระคุณนะคะ ที่ปรึกษาผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และโฆษกประจำตัวผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะคะ ท่านวสันต์มีวงศ์ที่มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ทั้งหมดคือเจาะประเด็นในวันนี้นะคะ พบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ สิบนาฬิกาถึง สิบเอ็ดนาฬิกาทาง MetroTV โทรทัศน์มหานครแห่งนี้ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ รักกรุงเทพร่วมสร้างกรุงเทพกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะ สวัสดีค่ะ